กลับไปที่บ้านของน้องบีมอีกครั้งหนึ่งนะครับแหมตอนนี้เรียกได้ว่าน้องบีมของเรานะครับได้นำหลัก 3 อมาใช้ โดยเฉพาะอออกกำลังกายครับโอ้โหเรียกได้ว่าน้องบีมของเราตอนนี้กำลังฟิตมากๆเลยทีเดียวครับน้องบีมของเราจะเป็นยังไงบ้างนั้นเนี่ยนะครับผมแหมแล้วเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปดูน้องบีมกันดีกว่านะครับกับน้องบีมเด็กอายุ8ขวบพี่ทอมเอาใจช่วยนะจ๊ะ
เรากลับไปที่ลำลูกกาคลอง10ปทุมธานีครับ
อ้าวบีม
ครับ
พี่แก๊งเขา ส่งสิ่งหนึ่งมาให้อ่ะ
อะไร
ใบให้ไหมบีมมีอยู่แล้ว ฮะ
พุง อะไรนะเหรอ
บีมมีอยู่แล้ว
ไม่รู้
เอาละครับพี่แก๊งเขาส่งสิ่งนี้มาให้ครับ เชิญเลย
จักรยาน
พี่แก๊งเขาตั้งใจนำมาฝากเต็มที่เลยนะครับนี่
ให้บีมครับ เอาไปเลย เย้
ได้มาก็ขี่โชว์เลยครับ
ดีใจและขับสบายด้วยยางเบน ไม่เป็นไร
บีมกับอออกกำลังกายเพื่อลดพุงครับ
แล้วก็ให้ดีนะ
สนุกไหมเนี่ย
สนุกครับ
รู้สึกไงบ้างบีม
สบายมากครับสนุกด้วย
วันนี้บีมดูสนุกสนานกับการออกกำลังกายมากทีเดียว สงสัยจะดีใจที่ได้รถมาใหม่
โอ้ขี่รถจักรยานแล้วขี่ ในกลางนาลงเงาสุดยอดไม่เหนื่อยแรงแล้วเหงื่อออกก็ได้ผอมสักที
รู้สึกไงตอนนี้
หิวน้ำ
แค่ไหนอะ
มาก
ผ่านไปอีกวันนะครับสำหรับความพยายามแต่ก็ยังไม่พอครับ
โอ้โหวันนี้ฟิตอะไรครับเนี่ย
เดินออกกำลังกายครับ
นกไหวไหม
ไปครับ
นกเป็นเพื่อนเดินสักเท่าไหร่
30 กิโลครับ
โอ้โหเดินไหวแล้วครับ
ไอ้นก30 นาที
30 นาทีครับ
โอเคเชิญ
บีมออกเดินโดยตั้งเป้าหมายไว้ที่30 นาที อากาศดีนะครับน่าจะเดินสนุก หลังจากเดินไป 20 นาที
เป็นไงหน้าตายังสดชื่นอยู่เลย
ก็เหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวแล้วครับ20 นาที
ไม่ต่อแล้วเหรอ บีม เป็นไงครับตอนนี้
เหนื่อยครับ
บีมเดินต่อไม่ไหวครับต้องขอพักก่อน วันนี้ออกกำลังกายเท่านี้ก่อนก็ได้ครับ
บีม
ครับ
วันนี้พี่เอาเครื่องชั่งมาด้วยเพราะว่าดูซิว่า เท่าที่ออกกำลังกายไปหลายๆวัน จะเป็นอย่างไรบ้างน้ำหนักเดิมเท่าไหร่ครับ
67 กิโลครับ
อะไรนะ
67 กิโลครับ
วันนี้ดูซิว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเรามีเครื่องชั่งมานะ ลองดูนะ
67เหมือนเดิมแล้ว
ถ้า67เหมือนเดิมอ่ะ ที่ทำไปอ่ะตั้งเยอะตั้งแยะ อ่ะลองดูนะ
ลอง ข้าวแมวท้อง
เป้าหมายของบีมคือต้องลดน้ำหนักให้ได้ 1.2 กิโลกรัม
ลองชั่งดูสิ
จากเดิมหนัก 67 กิโลกรัมนะครับ
66.8
66.8
ลดไปเท่าไหร่
2 กิโล2 กิโล
67เหลือ 66.8 ลดไปเท่าไหร่
2 ขีด โอ้
แล้วความรู้สึกเป็นไงโห
เสียใจ เอามาต้องเยอะหน่อยต้องเยอะลดแค่2 ขีดเอง แล้วกินข้าวมื้อละจานห้ามกินขนมห้ามกินน้ำอัดลมโอ้ยท้อใจแล้ว
เราทำอะไรบ้างเพื่อลดมา2 ขีด
ปั่นจักรยาน แล้วก็วิ่งเล่นวิ่งเปรี้ยวหลายอย่าง
เหมือนบีมจะท้อใจมากทีเดียว
2 ขีดก็ยังดีกว่าไม่ลดเลยนะ คราวนี้มันก็มี2 ทางแล้วบีม
ทางแรก
ก็ต้อง สู้ต่อ
ทางที่สอง
เลิก จะเลือกทางไหนอ่ะ
สู้ต่อไป
ยังไงก็ต้องพิชิตเป้าหมายให้ได้นะครับบีม
ถ่ายกินข้าวก่อนข้าวแล้ว
วันนี้ทำอะไรก็ได้ให้สบายใจก่อนครับ เพราะวันหน้าภารกิจพิชิตพุงโดยลดน้ำหนักรวมกันให้ได้2 กิโลกรัมยังรออยู่ สู้ต่อไปนะจ๊ะ
และใครนะครับที่มีเคล็ดลับไร้พุงดีๆ สามารถส่งมาได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้านี้ครับ และเคล็ดลับของใครโดนใจขบวนการไร้พุงของเรามากที่สุดนะครับ เรามีเสื้อสวยๆแล้วก็นี่ครับเป้เท่ๆมอบให้กับน้องๆด้วยละครับ
และนี่คือรายชื่อผู้ที่ได้รับเป้และเสื้อยืดจากขบวนการไร้พุงครับ
จะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุงอนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบเราจะโตเราจะฟิตจะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุงขบวนการไร้พุง